ครับท่านผู้ชมครับ แล้ววันนี้รายการสมุนไพรเพื่อชีวิตเป่าเซินเจียวหนังผม Charnchon Prathummin ครับ มาสัญจรพบกับ ท่านผู้ที่ ใช้ยาเป่าเซินเจียวหนังของเรา นะครับท่าน ให้ความเมตตา นะครับมาเป็นวิทยาทานให้ มาเรื่องเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการใช้ยาเป็นยังไงท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีครับ ท่านเคยเป็นอดีตประธานสภาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับพร้อมกับภรรยาอุตส่าห์ให้ให้ ให้เกียรติมานะครับเป็นวิทยาทานให้เรา ขอท่านผู้ชมพบกับ คุณสมชายแก้วสุทธิและคุณสุจินตนาแก้วสุทธิครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ ท่านเป็นไงครับร่างกายดีไหมแข็งแรงดีไหม
ก็
ทุกวันเนี้ย
ทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีครับเพราะว่ามีสุขภาพที่ดี แต่จริงๆแล้วเราอยากจะบอกท่านผู้ ชมว่า เป่าเซินนั้น เป็นยาที่ เสริมสร้างสุขภาพ ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าผมครั้งแรกที่กินนี่ ที่ ก็คือเป็นโรคเกาต์ นะเป็นโรคเกาต์ก็เดินก็ไม่ค่อย หัวเข่าไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
แต่พอมารับทานทางเป่าเซิน เจียวหนันเนี่ยแล้วรู้สึกว่าทำให้ หัวเข่าแข็งแรงขึ้นนะแล้วก็มีสุขภาพดี
อืม
สิ่งสำคัญคือ สุขภาพภายในเราเนี่ย มันทำให้
อืม
รู้สึกว่า ส่วนบกพร่องจะน้อยลงนะเพราะว่าสมัยก่อนก็บางทีก็ นั่งบางทีก็เวียนหน้ามั่งแต่เดี๋ยวนี้เรื่องอย่างนี้เราจะไม่ค่อยมีแล้วนะ
อายุป่านนี้เนี่ย ทำงานก็เยอะมาสมัยเป็นอดีตประธานสภา
ครับ
ทำงานเกี่ยวเรื่องธุรกิจ แม้แต่ท่านผมได้ข่าวว่าเคยเป็น ผู้ไกล่เกลี่ย
ฮะฮะ
ทางด้านศาล
ครับ
อะไรเงี้ยที่จะต้องพบปะเจอคนทุกคนต้องเดินทางต้องไปอะไรเป็นไงครับเมื่อก่อนนี่ร่างกายกับก่อนเดิมๆก่อนที่จะเจอเป่าเซินเนี่ยมันเป็นยังไงมั่ง เวลาทำงานหนักๆเนี่ย
มันมันอ่อนเพลียครับมันอ่อนเพลียแล้วก็เรื่อง
อืม
โดยเฉพาะสุขภาพเนี่ย แล้วสมองก็อ่อนเพลีย
อืม อืม
คือตื่นเช้ามาก็ไม่ค่อยสดชื่นอ่ะนะ
อ่าอ่าอ่า
ไม่ไม่ค่อยสดชื่นแต่หลังจากทานเป่าเซินแล้วนี่ทำให้ สุขภาพเราจะดีขึ้นแล้วก็ตื่นมาก็ไม่ค่อยเพลียนะสิ่งสิ่งสำคัญเนี่ยคือผมจึง พบกับความชัดเจนว่าเป่าเซินเนี่ย เป็นยาที่ทำให้ เป็นยาบำรุง สุขภาพนะเป็น
บำรุงกับผู้ชายโดยเฉพาะ
บำรุงกับผู้ชาย
ที่อยากก็ อ่าผู้ชายเนี่ยนะ
นะ คือก็จะจะได้ส่วนที่ ดีๆของร่างกายเนี่ย
กลับคืนมา
มันก็จะกลับคืนมา
อ่า
สู่สภาพ
ครับ
ที่เหมือนเดิมแล้วนะแต่สิ่งสำคัญก็คือไอ้ไอ้ไอ้สิ่งที่เรื่องของครอบครัวก็เป็นสิ่งที่เป็นของแถมนะเป็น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 ของแถมเพราะถือว่าเป็นรางวัลจากเป่าเซิน
อ่าครับครับ อ่าฮะ <laughs> เขา เขาว่าเรื่องครอบครัวเนี่ย มันเป็นปัญหาใหญ่เลยนะ
ครับเป็นมหาใหญ่ครับครับ
ใช่ไหมครับ ครอบครัวจะมีความสุขดีไม่ดี มันอยู่ที่การว่า การมีการส่วนเป็นเป็นส่วนร่วมผมคิดว่าเป็นส่วนร่วมในครอบครัวถ้า
เป็นส่วนร่วมกันเป็นส่วนร่วมของครอบครัว
คนใดคนหนึ่ง ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะ
ฮะฮะฮะ
ใช่ไหมครับมันต้องตบมือด้วยกันสองข้างมันจะดังฉะนั้นต้องเป็นไงเดี๋ยวมาถามคุณผู้หญิงดีกว่า
ครับ ครับ
เอ่อพี่สุจินตนาครับแต่ก่อนนี้เป็นไงร่างกายเราเป็นยังไงแต่ก่อนก่อนเนี่ยที่ก่อนที่มาเจอเป่าเซินเจียวหนังเนี่ย
ก่อนนั้น จะปวดขาค่ะ เพราะเรา
อืม
คลอดบุตร ห้าท้องค่ะ เสร็จแล้ว
อืม ห้าท้องเลยนะ
ค่ะ
โอ้โห
จะปวดค่ะ ตามเส้นคลอดอะไรอย่างเงี้ยจะมี
ธรรมดาเวลา ผู้หญิงครับ เมื่อเรามีคลอดลูกมาหลายๆคนนะครับต่อเนื่องไม่ใช่แต่คลอดทีเดียวนะครับหลายๆทีหลายๆหลายท้องเนี่ย ฮอร์โมนต่างๆของเพศหญิงเนี่ยมันจะค่อยหมดไปค่อยหมดไปและสิ่งที่ จะเป็นกับผู้หญิงก็คือเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม
ข้อข้อเข่าเสื่อม
เพราะว่าน้ำในข้อบกพร่อง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นยังไงแล้วไปหาหมอรักษาเรื่องไงอะไรต่ออะไรไหมลองลองผม
ก็เคยไปหาหมอค่ะ
สอบถาม เออ
แต่ก็ไม่หายก็พอมาทาน เป่าเซินนะคะ
ครับ
แล้วรู้สึกว่าดีขึ้นค่ะ
อ๋อ แล้วเรื่องครอบครัวเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวท่านสจจะ นั่นเป็นครอบครัวเป็นยังไงสุขภาพจิตดีขึ้น
ฮะสุขภาพ
ค่ะ มีความสุขค่ะ
มีความสุขฮะ
เอ่อทีนี้ไปมาด้วยกันทีนี้ต้องไปมาด้วยกันแล้วสิ
ฮะเดี๋ยวนี้ไปด้วยกัน
ไม่ไม่ปล่อยคนเดียวแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ปล่อยออกไปคนเดียว
เป็นคู่แฝดแล้วค่ะ
<laughs> ดีครับครอบครัวก็จะได้มีความสุขจะได้อบอุ่นแล้วก็ไปทำกิจกรรมอะไรต่างๆร่วมกันไม่ว่าจะเรื่องทางสังคมผมเห็นว่าท่านเป็นกรรมการคนหนึ่งขององค์การ
มีความสุข ครับ ตรวจสอบ
คุ้มครองสิทธิมนุษยชน
คุ้มครองครับ
ใช่ไหมองค์การตรวจสอบอำนาจของรัฐ
ฮะ
นะครับใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องของจิตอาสา
ฮะฮะครับ ครับจิตอาสา
ที่เข้ามาช่วยเรื่องประชาชนต่างๆใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ความที่คนที่ไม่ได้ความรับความยุติธรรมเข้ามาร้องเรียนอะไรต่างๆนี้ให้เขามีความเสมอภาคกัน
ครับ
ในสังคม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นส่วนที่ที่
ช่วยเหลือสังคมฮะ
ใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็ ยินดีไหมครับกับเป่าเซินเจียวหนังนี่ทำให้ร่างกายเราสุขภาพและสุขภาพเราเนี่ยดีขึ้น
อ๋อยินดีมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็บอกก็พรรคพวกบอกก็สมาชิก
ครับ
อสมช
ครับ
ว่า เอ่อเป็นยาที่มีคุณภาพ
ครับ
นะยาที่มีคุณภาพแล้วเป็นยาที่มาเสริม สุขภาพเราให้มี
ครับ
ความแข็งแรง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเรา เอ่อพอได้ทานแล้วเนี่ยมันรู้สึกว่า มันเกิดความภูมิใจนะเกิดความภูมิใจในตัวขึ้นนะ
<laughs> อืม
ว่าเออเรา เอ่อ เกิดมาเรามีสุขภาพดีอย่างนี้แล้วก็มีมีสุขภาพที่แข็งแรง เราโชคดีนะที่เรามาเจอเป่าเซิน
ผมอยากให้ พี่ทั้งสองนะครับ แนะนำผู้ที่ชมรายการว่า เอ่อจะแนะนำท่านยังไงเรื่องเป่าเซินเจียวหนังเนี่ย
ครับ
แนะนำให้เขามาทานหรืออะไรยังไงลองคุยสิครับหรือคุยกับท่านผู้ชมนะครับ
ครับก็ก็ก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านครับว่า เป่าเซินเจียวหนังนี่เป็นยาที่มี คุณสมบัติที่พิเศษหลายๆอย่างและเป็นยาที่เสริมสร้างให้ชีวิตเราสุขภาพเรามี ความสมบูรณ์
ครับ
สิ่งสำคัญก็คือเรา จะได้ครอบครัวที่อบอุ่นนะเนี่ยถ้าทำให้แล้ว
ครับ
การทานเจียวนั้น เป่าเซินเจียวนั้นเนี่ย เราจะ เท่าที่ผมประสบด้วยตัวเองเนี่ย แต่ก่อนครั้งแรกมาเนี่ย ผมไม่เชื่อนะว่าเพราะว่ากลัวจะเป็นมีผลข้างเคียงกับร่างกาย
ครับ ครับ
แต่พอได้ทดลองทานไปแล้วเนี่ย ก็รู้สึกมีความรู้สึกที่ดี
ครับ
ว่าทำให้ร่างกายสุขภาพเรามีความแข็งแรงแล้ว ตื่นเช้ามาก็ไม่เพลีย จึง จึงได้ทานมาจนถึงปัจจุบันนี้ประมาณสามเดือนแล้วนะสามเดือนแล้วทุกทานทุกวันวันละหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดทุกวันเนี่ย เราก็รู้สึกว่า สุขภาพมันมีความรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนะเปลี่ยน
หนุ่มขึ้น
นะมันทำให้ดูดูแข็งแรงขึ้นหนุ่มขึ้นสดชื่นทุกวันมีความกระปี้กระเป๋าตลอดเวลาทำให้เรา
แข็งแรงขึ้น สดชื่นขึ้น
ต่อสู้กับงานในเรื่องของสังคม นะไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือทางเรื่องด้านของอสมชในองค์การคุ้มครองสิทธิเนี่ยเราก็ได้ออกไปดูแลประชาชน
เดี๋ยวเดี๋ยวถามถามถามคุณพี่ผู้หญิงเนี่ย
ครับ
ว่าท่านสดชื่นจริงหรือเปล่า
ค่ะ สดชื่นขึ้นค่ะ หนุ่มกว่าเก่าค่ะ
หนุ่มกว่าเก่าโอ้โหเยี่ยม ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ใหญ่สองท่าน ที่มายืนยันกับเราว่าใช้เป่าเซินเจียวหนังแล้วเนี่ยทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยแข็งแรงขึ้นสดชื่นขึ้นกระฉับกระเฉงขึ้น แสดงว่า เป่าเซินเจียวหนังของเราเนี่ยเข้าไปบำรุงร่างกายไปซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอนะครับก็อยากเชิญชวนท่านนะครับ ให้มีร่างกายแข็งแรง ถ้า ต้องการติดต่อสอบถามนับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับจะช่วยท่านแล้วก็ให้คำแนะนำให้รายละเอียดท่านได้มากขึ้นนะครับวันนี้ผมขอขอบคุณคุณสมชายแก้วสุทธิและคุณสุจนาแก้วสุทธิครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ ครับครับ
ขอบพระคุณท่านผู้ชมครับวันนี้ลาไปก่อนครับ